อาร์เซนอลตัดสินใจส่งคายฮาแวร์ตซ์ผ่าตัดเพื่อรักษาอาการบาดเจ็บครับ แล้วก็รวมไปถึงครับแบต้าครับขีดเส้นตายไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับเอายังไงก็บอกมานะครับเพราะจะได้รู้ว่าจะปล่อยไหมยาคุบคิวิออนะครับกองหลังรายใหม่จะเข้ามาไหมนะครับจะได้พูดคุยกันสักทีนะครับเพราะว่ามันใกล้จะปิด deadline ในเรื่องของตลาดซื้อขายแล้วนะครับแล้วก็ผลจับสลากแบ่งกลุ่มครับหรือว่าจะเรียกว่าประกบคู่ดีกว่านะครับในฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ league phase นะครับก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อคืนนี้นะครับทั้งหมดทั้งมวลรวบรวมไว้ในคลิปนี้ครับ Gunner Daily ครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุยกันเนอร์ครับพูดคุยเรื่องราวของฟุตบอลครับและคลิปนี้ครับ Gunner Daily ครับวันศุกร์แล้วนะครับแหมเป็นศุกร์สิ้นเดือนด้วยนะครับ29 สิงหาคมนะครับก็มาพูดคุยเรื่องข่าวสารอาร์เซนอลกันหน่อยแล้วกันนะครับคลิปนี้นะครับอยากจะชวนทุกคนครับคุยถึงเรื่อง deadline สุดท้ายนะครับเพราะว่าเราจะปิดตลาดอย่างเป็นทางการแล้วนะครับตอนนี้มีข่าวว่าจะซื้อกองหลังเพิ่มอีกหนึ่งคนแต่ว่าต้องปล่อยยาคุบคิวิอออกให้ได้ก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาคุยกันแล้วกันนะครับแต่ว่าก่อนอื่นเลยถ้ารักอาร์เซนอลทั้งใจครับฝากกดติดตามคุยกันเนอร์ให้ครบทุกช่องทางด้วยนะครับเริ่มต้นกันที่อาการบาดเจ็บของคายฮาแวร์ตซ์กันก่อนแล้วกันนะครับสำหรับ ฮาแวร์ตซ์เนี่ยนะครับอาร์เซนอลครับตัดสินใจจะส่งเขา รับ การผ่าตัดเพื่อรักษาอาการบาดเจ็บที่หัวเข่านะครับซึ่งไม่ใช่การผ่าตัดใหญ่นะครับก็คาดการณ์ว่าจะใช้เวลาพักฟื้นนะครับแต่ว่าก็ไม่น่าจะเร็วละแต่ก็ไม่ถึงขั้นเป็นปีอะไรแบบนี้นะครับนะแต่ว่าก็อาจจะหลายสัปดาห์อยู่เหมือนกันนะครับสำหรับคายฮาแวร์ตซ์นะอาจจะเห็นหน้าเห็นตากันอีกทีนึงเนี่ยช่วงหน้าหนาวเลยนะครับซื้อขายกันหน่อยดีกว่านะครับไปที่ซื้อขายเลยดีกว่านะครับอันเดรสแบต้าครับนะฮะผอ.คนใหม่ของเราเนี่ยนะครับก็เจรจากับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับแล้วก็ขีดเส้นตาย 48 ชั่วโมงให้ทีมจากเยอรมันแล้วครับว่าเอาไงก็เอานะครับเพราะว่าถ้าไม่นั่นเนี่ยนะครับเราจะได้ไปหาคนอื่นแทนนะครับเพราะว่าตอนนี้ยาคุบคิวิออเนี่ยนะครับก็กำลังจะปล่อยออกจากทีมด้วยเหมือนกันนะครับอาร์เซนอลยืนยันว่าดีลนี้จะเป็นการยืมตัวพ่วงเงื่อนไขซื้อขาดครับส่วนทางเลเวอร์คูเซ่นเนี่ยต้องการฉีกสัญญาเลยนะครับก็คือ60ล้านยูโรนะครับเพื่อจะได้ เอาตัวทางด้านของอิกาเป้นะครับอิกาปี้เนี่ยนะครับมาร่วมทีมอาร์เซนอลนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามครับ ตอนนี้การเจรจาเนี่ยอยู่ในขั้นตอนท้ายๆแล้วนะครับหลังจากมีการประเมินเรื่องของการซื้อขายภายใต้การทำงานของอันเดรสแบต้าครับอาร์เซนอลต้องการใช้เวลาไม่เกิน 48 ชั่วโมงเพื่อปิดดีลนี้ให้ได้นะครับเพราะว่ามันจะไปเกี่ยวดองหนองยุ่งกับดีลของยาคุบคิวิออนะครับคือคิวิออถ้าออกไปปอโต้นะครับมันต้องมีคนมาแทนที่หรือถ้าจะมีคนมาแทนที่คิวิออก็ต้องออกไปด้วยเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็ต้องคิดให้ดีนะครับแต่ว่าผมไม่เห็นด้วยส่วนตัวผมนะอันนี้ความคิดเห็นผมส่วนตัวแล้วนะมนชัยแล้วนะครับถ้าคุณจะซื้อนักเตะระดับ60ล้านยูโร เพื่อมาเป็นสำรอง ผมว่าแม่งแพงเกินไปปะวะนะครับแต่เอาล่ะคนเขารวยอ่ะมันช่วยไม่ได้นะครับถ้าเขาอยากจะซื้อ60 ล้านมาเป็นสำรองก็แล้วแต่เขาไม่ใช่เงินผมนะครับแต่ผมรู้สึกว่ามันก็ราคาโหดไปนิดนึงนะถ้าสัก40ก็จริงๆ40ก็แพงมากแล้วนะครับสำหรับคนที่จะมาเป็นอะไรอ่ะมาเป็นตัวสำรองเนี่ยผมคิดว่าก็โหดมากแล้วนะครับเพราะว่าพูดกันตรงๆนะครับนักเตะระดับค่าตัว40 ล้าน50 ล้านเนี่ยเป็นตัวจริงทีมอื่นสบายๆเลยนะครับนะก็เป็นมุมมองผมแล้วกันนะฮะไปกันต่อเลยนะครับสำหรับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบเฟสลีกก่อนดีกว่าอาร์เซนอลนะครับจับประกบทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจะต้องเล่น8เกมนะครับในรอบลีกนะครับ โดยที่จะเล่นกับบาเยิร์นมิวนิกครับนะฮะยอดทีมจากเยอรมันครับพบพี่เสือแต่หัววันนะครับเจอกันคราวนี้เล่นที่เอมิเรตสเตเดียมนะครับถือว่าเป็นเรื่องดีได้เรียกว่า ได้พิสูจน์ตัวเองนะครับกับด่านทดสอบใหม่นะครับที่ชื่อว่าบาเยิร์นมิวนิกนะครับคือถ้าไปเจอกันในรอบลึกๆเนี่ย มันแก้ตัวยากนะครับอย่างเจอนั้นเนี่ยถ้าทะลึ่งแพ้เนี่ยอย่างน้อยมันยังมีเกมอื่นๆให้เราได้ลองทีมอีกนะครับเสือใต้ก็เหมือนกันนะครับผมเชื่อว่าเจออาร์เซนอลเนี่ยเขาก็ไม่อยากเจอในรอบลึกแล้วล่ะนะครับเพราะตอนนี้เราไม่เหมือนเดิมแล้วเราเป็นอาร์เซนอลที่ติดปีกแล้วนะครับมีอาวุธมีอะไหล่ครบทีมมีกระสุนหนักนะครับมีเรียกว่ามีชุดเล็กชุดใหญ่หมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าได้เจอกันในตอนนี้ถือว่าดีเลยนะครับอินเตอร์มิลานครับต้องไปเยือนเขาที่อิตาลีนะครับแอตเลติโกมาดริดเล่นในบ้านเราเจอกับทีมจากสเปนนะครับแล้วก็ไปเยือนคลับบรูชที่เบลเยียมนะครับหลังจากนั้นมาเล่นที่บ้านเราครับเจอกับโอลิมเปียกอสนะครับยอดทีมจากกรีซนะครับแล้วก็ไปเยือนสาธารณรัฐเช็กครับกับการเจอทีมสลาเวียปรากนะครับแล้วก็ เล่นกับทีมไครัตอัลมาตีครับนะฮะจากคาซัคสถานอันนี้ถือว่าโชคดีมากนะที่ได้เล่นในบ้านนะเพราะถ้าไปเยือนคาซัคสถานเนี่ยโอ้โห คือมันเดินทางไกลอ่ะนะครับมันอาจจะทำให้เกิดความเหนื่อยล้าได้นะครับเพราะมันนึกออกไหมมันเล่นกลางสัปดาห์มันก็ต้องบินไปเลยวันจันทร์วันอังคารมันก็ต้องบินไปปื้มแล้วก็เตะเตะเสร็จก็บินกลับมาตื้มกลับมายังไม่ทันได้พักเลยเตะอีกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการได้เล่นในบ้านกับทีมจากคาซัคสถานเนี่ยถือเป็นเรื่องดีของเรานั่นเองนะครับแล้วก็เกมสุดท้ายครับไปเยือนสเปนครับเจอกับแอตเลติกบิลเบานั่นเองนะถือว่าเป็น8เกมที่โอเคนะครับทุกคนคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับคิดว่าจะผ่านเข้ารอบ16ทีมได้แบบสบายๆหรือจะต้องไปลุ้นเพลย์ออฟหรือจะล่วงแค่รอบนี้นะครับก็คอมเมนต์บอกพวกเราหน่อย8นัดเอากี่คะแนนดีนะครับอ่ะ ไปที่ควันหลงนะครับการเปิดตัวนักเตะคนใหม่ของอาร์เซนอลครับอาเบริชีเอเช่กองกลางตัวรุกทีมชาติอังกฤษวัย 27 ปีครับก็ มาเปิดตัวในเกมที่อาร์เซนอลเล่นในบ้านครับชนะลีดไป 5-0 เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็มีแฟนๆไปดูที่ข้อมือของนักเตะคนนี้ครับปรากฏว่านาฬิกาที่เขาสวมใส่ครับเป็นนาฬิกาที่ไม่ใช่แบรนด์หรูหราอะไรนะครับราคาแค่30 ปอนด์โดยประมาณนะตีเป็นเงินไทยก็พันกว่าบาทแค่นั้นเองนะครับก็คือตัวนักเตะเอเช่เนี่ยมันเป็นคนเรียบง่ายนะครับก่อนหน้านี้ก็มีคนสังเกตนะครับว่าเขาก็ไปดูเทนนิสวิมเบิลดันซึ่งเป็นรายการใหญ่ของอังกฤษเขานะก็ไม่ได้ใส่นาฬิกาหรูหราอะไรนะครับก็ใส่นี่แหละนะครับราคาพันกว่าบาทนี่แหละนะครับแต่ว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับก็ถือว่าเป็นคนที่ สมถะนะแล้วก็ไม่ได้ไฮโซหรูหราอะไรนะครับสำหรับ ยอดกองกลางคนใหม่ของอาร์เซนอลนะครับซึ่งคงจะต้องเปิดกล่องใช้งานในการเยือนหงแดงลิเวอร์พูลกันแล้วล่ะครับนะฮะอ่ะเพราะฉะนั้นก็ชวนทุกคนไปดูบอลเลยดีกว่านะครับเกมสุดสัปดาห์นี้ครับอาร์เซนอลจะบุกไปเยือนแอนฟิลด์ครับถือว่าเป็นเกมยากของเราครับเป็นบททดสอบหินสุดๆไปเลยครับเจอกับแชมป์เก่าที่รังของเขาเสียด้วยนะครับอาร์เซนอลบุกทัพไปคราวนี้มีต้องรุ้นอยู่2คนก็คือมาร์ตินโอเดการ์ดแล้วก็ทางด้านของบูกาโยซาก้าซึ่งในรายของซาก้าผมคิดว่าเหนื่อยนะครับของโอเดการ์ดพอเป็นไปได้นะครับอ่ะเราครับคุยกันเนอร์นะครับแล้วก็ เดอะสเตเดียมนะครับแล้วก็รวมไปถึงสปอร์ตเนี่ยนะครับก็จะมีการจัดอีเวนต์ดูฟุตบอลนะครับนะร่วมกับทาง Monomax นะครับร่วมกับทาง AIS 3BB Fiber 3 นะครับแล้วก็ร้านรวงทั่วประเทศเลยนะครับทั้งหมด 5 ที่ด้วยกันนะครับเอาที่ที่ผมประจำการกับพ่อป๋องก่อนกันแล้วกันนะครับผมจะไปที่หาดใหญ่กับพี่ป๋องนะครับใครที่อยากจะเจอผมเจอพี่ป๋องแล้วก็เจอน้องต้องอาเตต้องนะครับก็ไปเจอกันได้นะครับที่หาดใหญ่นะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ลงทะเบียนเอาไว้ใต้โพสต์นี้นะครับผมขออนุญาตไล่เรียงให้ครบทุกจังหวัดแล้วเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่า ในแต่ละงานแต่ละจังหวัดมันมีอะไรยังไงบ้างนะครับเชียงใหม่นะครับเจอกับ MVL ครับน้องเป้วงไม้นะครับพี่วาวจารุวัฒน์แล้วก็น้องนัทอาร์เซนอลสยามนะครับขอนแก่นนะครับเจอกับพี่แจ็คเล็กครับแล้วก็น้องปาล์มพระสิทธิ์นะครับน้องปาล์ม3บาท5บาทแล้วก็น้องแอนอแอนแฟนนอนนะครับแล้วก็ที่ บางแสนนะครับนะไปเจอกันที่ร้านชาลอตผมลืมบอกไปเชียงใหม่เจอกันที่ท่าช้างนะครับขอนแก่นเจอกันที่ร้านกงสีนะครับแล้วก็ที่บางแสนเจอกันที่ร้านชาลอตนะครับก็ไปเจอกันได้กับทีมงานสปอร์ตนำทีมโดยเบลขอบสนามแล้วก็น้องไทยแล้วก็น้องขวัญรามาเซียแล้วก็อีกมากมายแล้วก็รวมไปถึงน้องสาวของพี่ด้วยนะครับน้องตีตี้นะครับตีตี้สเตชันนะครับก็ฝากน้องผมด้วยก็แล้วกันนะแล้วก็จังหวัดสุดท้ายครับที่ภูเก็ตครับเจอกับปาล์มวาทะลูกหนังกับโทนคุงได้นะครับที่ร้านสวนหลังบ้านนะครับที่ร้านสวนหลังบ้านนะครับทั้ง5จังหวัดนะสะดวกที่ไหนไปที่นั่นได้เลยนะครับวิธีการลงทะเบียนครับง่ายมากเลยครับนะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ลงทะเบียนทุกจังหวัดเอาไว้ใต้โพสต์นี้นะครับก็ค่าสมัครค่าลงทะเบียน200 บาทนะครับลูกค้าทั่วไปนะแต่ลูกค้า AIS 100 บาทเท่านั้นนะครับ100 บาทนี้ AIS เนี่ยผมจำกัดความว่า AIS ก่อนนะครับแค่คุณใช้โทรศัพท์มือถือ AIS ก็ได้ใช้อินเทอร์เน็ตบ้าน AIS AIS 3BB Fiber 3 ก็ได้นะครับหรือจะเป็น 3BB เดิมก็ได้นะครับแล้วก็ แอปพลิเคชัน AIS Play อะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะครับสมมุติว่าลงทะเบียนกันมา10 คนแค่หนึ่งในนั้นเน่ย เป็นลูกค้า AIS เนี่ย AIS ก็ลดให้ทั้งหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ100 บาทเท่านั้นใครที่อยากจะมาร่วมสนุกกับพวกเรานะครับแลกรับเครื่องดื่มในร้านได้นะครับแล้วก็ยังมีของที่ระลึกนะครับเป็น merchandise ที่เราตั้งใจทำมาให้นะครับไป collab กับทางด้านของ Just Do It นะครับออกเป็นคอลเลคชันหมวกแก้วแล้วก็พวงกุญแจนะครับของทั้ง2ทีมนะมีทั้งทีมลิเวอร์พูลแล้วก็ทีมอาร์เซนอลด้วยนะครับเดี๋ยวให้น้องขึ้นภาพ ตัว กราฟิกที่ตัวของ merchandise ให้ดูนะครับว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับแล้วก็รวมไปถึงครับเรายังจะมีของแจกภายในงานด้วยมี match day แจกให้ทุกคนนะครับมีของที่ลุ้นรับรางวัลนะครับแจก lucky draw แบบเป็นเสื้ออาร์เซนอลนะครับฤดูกาลปัจจุบันนะครับเสื้อลิเวอร์พูลลูกฟุตบอลลิขสิทธิ์แท้จาก Premierleague นะครับแล้วก็มีแจกกันทุกคนในงานด้วยแล้วก็มีเยอะแยะมากมายเพียบเลยนะครับก็ไปเจอกันได้ทั่วประเทศสะดวกจังหวัดไหนไปจังหวัดนั้นครับแล้วก็บอกนิดนึงครับสำหรับใครที่ไปดูเกมนี้ครับนะฮะผู้ตัดสินที่จะทำการแข่งขันในเกมสุดสัปดาห์นี้ครับระหว่างลิเวอร์พูลพบอาร์เซนอลนั่นก็คือคุณคริสคาวานาชนั่นเองนะครับนะก็ถือว่าเป็นผู้ตัดสินชั้นแนวหน้าของอังกฤษนะหวังว่าจะไม่มีประเด็นดราม่าแต่อย่างใดหวังว่าจะไม่มีลูกเจ้าปัญหาให้เราต้องมาปวดหัวปวดกระบาลกันนะครับหวังว่าจะเป็นเกมระดับ5ดาวสนุกสนานนะครับไม่ว่าผลการแข่งขันจะเป็นอย่างไรอยากให้เกมมันสนุกนะแต่ถ้าเลือกได้ขออาร์เซนอลชนะหน่อยก็ดี <laughs> อ่ะและนี่คือทั้งหมดทั้งมวลของคลิปนี้นะครับเดี๋ยวสำหรับคลิปต่อไปก็แล้วกันนะเดี๋ยวเราจะทำเป็นคลิปคุยกันก่อนเกมนะครับเกมนี้แหละครับอาร์เซนอลบุกไปเยือนแอนฟิลด์นะครับจะมีความพร้อมอย่างไรอะไรยังไงเดี๋ยวไปคลิปหน้านะครับคลิปนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ